สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ กับผมมวยหูโอเล่กมแปดนะครับ แชมป์วิจารณ์มวยสิบเซียนสามสมัยนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับ ก็ตรงกับ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็ตรงกับอาทิตย์ที่สองนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็เริ่มเข้าปีใหม่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขออวยพรให้แฟนคลับคนที่ติดตามนะครับ ช่องของผมนะครับ พันกว่าคนนะครับ ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ช่วยดลบันดาลให้ครอบครัวของท่านนะครับ ผ่านพ้นวิกฤต ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสม ความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ รวยรวยเฮงเฮงนะครับ จากใจมวยหูโอเล่กมแปดนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับก็ อาทิตย์นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มานั่งวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีล่วงหน้าครับ กับผมมวยหูเลขกมแปดนะครับนะ ก็ฝากตัวช่วยมวยตู้ของผมด้วยครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สาม ครับ ห้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ สี่ ครับ ภาคสดติดขอบเวทีนะครับ ยกเว้นช่องเจ็ดนะครับนะ ช่องเจ็ดก็ภาคที่หน้าตู้ใหญ่ครับ ที่เหลือเข้าเวที ภาคทุกวัน ภาคทุกช่องนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รายเดือนมวยตู้นะครับ เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายวันทดลองฟัง สามร้อย บาทครับ แล้วก็รายอาทิตย์ ห้าร้อย บาท ส่วนฟังวันเสาร์อาทิตย์ครับ เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เบอร์โทรที่ ศูนย์ เก้า สาม ครับ ห้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ สี่ นะครับ ก็อาทิตย์นี้เหมือนเดิมครับ ออกทัศนวิจารณ์นะครับ ล่วงหน้าไว้ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับนะก่อนถึงวันมวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะแจ้งให้ทราบนะครับ มาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีครับ อาทิตย์ที่สองมกราเอ้ยสองมกราครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นปีใหม่ละ เป็นปีดีๆของทุกท่านทุกคนนะครับ ต่อสู้กันต่อไปนะครับ ก็คู่แรกครับ เป็นการชกระหว่างฝ่ายแดงครับ เพชรวิเศษนะครับ เพชรเกียรติเพชรหรือว่าสวิเศษกิจนะครับ หรือว่าลูกกันทระนะครับนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ โอ้โห ต่อยมานาน ต่อยระดับพวกเจ้ามหาสมุทรนะครับนะ เจ้ามหาสมุทรแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ ต่อยมานานแล้วก็หายไปพักหนึ่งเลย เป็นมวยรูปร่างดีครับ จากมหาสารคาม แต่ว่าหัวจิตหัวใจนะครับ ไม่มาตรฐานไม่ค่อยมั่นคงครับ เป็นมวยรูปร่างโง่เฮงดีครับนะครับ เมื่อก่อนก็ต่อยอยู่ประมาณร้อย ร้อยสามปอนด์ ร้อยห้าปอนด์นะครับ โผล่มาอีกทีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ มวยคู่นี้นะครับ มวย มวยตัวนี้ผมเคยผ่านตาอยู่นะครับ เป็นมวยประเภทฝีมือสาดแข้งหลักเหลี่ยม ดักเสียบ ดักแทง แต่นะครับ มาตรฐานการยืนระยะ หัวจิตหัวใจครับดูไม่มั่นคงนะครับนะถ้าจะดังนี่ดังไปนานแล้วนะครับมาดูสามฟอร์มหลังนะครับทางด้านเจ้าฝ่ายแดงนะครับ ก็แพ้นอกทางด้านชนะพงศ์นะครับชอชัดชัยแล้วก็ไปต่อยมวยรอบนะครับแพ้น็อกทางด้านเจ้ากรุงเทพสโชคมีชัยแล้วก็แพ้ช่างทองเอ็มยูเดนนะครับ ส่วนน้ำเงินนะครับนะน้ำเงินก็ทางด้านเจ้า ชาลีครับห้างทองเมเดลนะครับนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์มวยจากสงขลานะครับช่างทองนะครับห้างทองเมเดลนี่ก็เป็นมวยรูปร่างดีครับนะดักเสียบดักแทงหัวจิตหัวใจดีนะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็ชนะน็อกทางด้านเพชรเอกศรีพนมนะครับชนะน็อกพฤหัสเล็กนายกยินลาดกระบังแล้วก็ชนะเพชรวิจิตรเจียบจำรูนนะครับเทียบฟอร์มกันนะครับดูว่าชาลีนะครับห้างทองเมเดลเนี่ยนะครับทำมวยค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับไม่ต้องบอก นะครับประเภทแข็งแรงมาตรฐานการยืนระยะแล้วก็ หน้าเสือตัวเงินครบเครื่องนะครับเล่นแล้วสบายใจครับคู่นี้ผมดูว่าเปิดพศศักราชใหม่มาช่องเจ็ดนะครับผมผมดูว่าเป็นมวยที่น่าเล่นมากๆครับทางด้านชาลีนะครับชาลีสิงห์มาวินหรือว่าชาลีห้างทองเมเดลตัวนี้ครับจะชนะทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับนะเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนี่ก็เป็นมวยของพี่เดียเกียรติเพชรนะครับต้องถึงวันต้องเช็คอีกทีนะครับว่าจะซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรหรือเปล่านะครับแต่ว่าหัวใจนะครับทรงมวยนะครับผมดูว่าเสียเปรียบทางด้านชาลีนะครับห้างทองเมเดลหรือว่าชาลีสิงห์มาวินครับคู่นี้ชอบไปที่ชาลีห้างทองเมเดลครับจะชนะเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับส่วนคู่ที่สองก็เป็นหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับหรือว่าชื่อเก่าเพชรทวัฒน์พุ่มพันม่วงนะครับมาหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมที่ทีเอ็นมวยไทยเป็นมวยประเภทเตะต่อยเข่าในเหนียวนะครับอาวุธรุนแรงครับหยกคีรีนะครับสามฟอร์มหลังครับก็ชนะคะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสชนะมเหสวนเอกเมืองนนท์นะครับแล้วก็ มาแพ้กรุงไทยทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ ส่วนน้ำเงินครับพรพรมนะครับชห้าพยัคฆ์หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันครับมวยจากศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายชห้าพยัคฆ์ครับชื่อเก่าเพชรจักรจันทร์นะครับนะเพชรจักรจันทร์สิทธิ์สันติชัยนะครับเป็นมวยประเภทฝีมือหลักเหลี่ยมช่องเจ็ดสไตล์นี้ชอบนะครับทางด้านเจ้าไอ้พรพรมนะครับต่อยถูกทรงด้วยช่องเจ็ดประเภทตั้งรับฝีมืออยู่ข้างเชือกนะครับฟอร์มทางด้านพรพรมนะครับก็ชนะหนึ่งปัตตภีนะครับโรงเรียนกีฬาลำปางชนะเพชร ชนะเพชรอรุณกบพัสดุนะครับแล้วก็ชนะต้นเก้าเสือเก้ามวยไทยครับช่วงหลังก็ฟอร์มสดนะครับเทียบฟอร์มกันนะครับฝีมือนะครับรุ่นพี่ทางด้านหยกคีรีดูว่าผ่าน มวยดีนะครับแต่ว่านะครับ แต่ ผมดูแล้วนะครับทรงมวยนะครับทางด้านหยกคีรีเนี่ย ฝีมือวงนอกนะครับดูเป็นรองทางด้านเจ้า พรพรหมชห้าพยัคฆ์ครับคู่นี้ผมดูว่าฝีมือกับฝีมือนะครับในก็ตียากนะครับนะนะต้องดูวันอีกทีว่าน้ำหนักใครจะได้เปรียบนะครับจะมีใครลดหรือเปล่านะครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันนะครับสไตล์ของผมผมชอบไปที่พรพรหมชห้าพยัคฆ์ครับหรือเจ้าเพชรจักรจันทร์ศิษย์สันติชัยเก่านะครับจะชนะทางด้านหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเป็นไปแบบสนุกคู่ขี้ครับคู่นี้ผมชอบทางด้านพรพรหมนะครับหลักเหลี่ยมทรงมวยดีกว่าครับส่วนคู่ที่สามครับเป็นคู่รองมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สองครับระหว่าง บักตับหวานนะครับมาแล้วแปดแสนเล็กราชานนท์หรือว่าแปดแสนเล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับผมก็ ดูว่า ช่วงหลังนะครับร่างกายก็ไม่เท่าไหร่ครั้งสุดท้ายต่อยที่บุรีรัมย์นะครับฝีมือดีเดินเตะเดินต่อยหัวใจเอาไปเกินล้านไอเด็กคนนี้นะครับนะนะครับหัวจิตหัวใจไม่ต้องบอกครับหนักแรงทุกลูกครับแต่ว่าทรงมวยนะครับไปปลายจะมีโครงเคงนิดนึงมาดูทางด้านแปดแสนเล็กครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ ชนะสกุลชัยเอแพ้ธีรเดชนะครับครั้งสุดท้ายแพ้ธีรเดชนะครับแพ้ธีรเดชชห้าพยัคฆ์ก่อนหน้านั้นก็ชนะไตรเทพนะครับปอเตรกุลแล้วก็แพ้ดากี้ฟอร์มนะครับก็ช่วงหลังก็เป็นนายทหารนะครับก็ถือว่ากำศึกมานานนะครับร่างกายช่วงหลังก็มีแผ่วๆนะครับการยืนระยะไม่ค่อยมั่นคงครับแต่ต้นๆดีนะครับเพราะว่าช่วงต้นๆเนี่ยมีแรงนะครับแรงปะทะยังดีอยู่แต่ปลายๆนะครับการยืนระยะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ วันนี้ทางด้านเจ้าแปดแสนเล็กนะครับพบกับยอดอีทีปตทองทวีครับช่วงหลังฟอร์มสดนะครับยอดอีทีนี่เป็นมวยขวานะครับสูงยาวประเภทดักเสียบเดินเข้าหาทางด้านวันนี้ต้องผมดูว่าใครจะเดินนะครับทางด้านแปดแสนเล็กผมก็จะเดินเตะต่อยครับนะหนักแรงครับต้นต้นนี่โอกาสโดนแล้วหล่นได้เพราะพื้นเพยอดยอดอีทีเนี่ยนะครับเป็นมวยที่โดนหมัดโดนศอกไม่ได้นะครับคู่ต่อสู้นะครับที่ทางด้านเจ้ายอดอีทีชนะมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นมวยเข่าแล้วเข่าต่อเข่าทางด้านยอดอีทีเขาไม่จะไม่ค่อยกลัวนะครับวันนี้มาเจอกับมวยหมัดหนักประเภทเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับรุ่นพี่นะครับประเภทหัวจิตหัวใจยืนยันมาแล้วนะครับเช็คแล้วแล้วบอกว่าซ้อมดีลูกพี่เล่นไปเลยครับเมื่อก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันกับผมนะนะครับทางด้านเจ้าแปดแสนเล็กนะครับเคยไปกินไปเที่ยวด้วยกันอยู่สมัยก่อนนะครับน้องนี่ก็ถือว่าเป็นมวยประเภทหัวใจดีนะครับแล้วก็ ถือว่าใช้ได้แล้ววันนี้ถ้าไม่ ได้นับได้น็อกแต่ไปปลายจะดูเหนื่อยครับวันนี้ผมดูว่าก็ยังชอบนะครับเตะเข้าไปต่อยเข้าไปจิ้มท้องเข้าไปหมัดศอกครบนะครับนะแข็งแรงนะครับวันนี้จะชนะนะครับจะชนะทางด้านยอด อี ที ปตทองทวีนะครับก็ซ้อมอยู่ที่เด็กเก้าสิบเก้าครับช่วงหลังเฮียตีนี่ทีเด็กเก้าสิบเก้าครับต่อยช่องเจ็ดมวยเป็นต่อก็ข้อชูสวนครับมวยเป็นรองก็ ชอบแพ้นะครับนะวันนี้ก็ชอบไปที่แปดแสนเล็กครับราชานนท์หรือว่าแปดแสนเล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับจะชนะยอด อี ที ปตทองทวีนะครับส่วนคู่ที่สี่ครับซึ่งเป็นคู่เอกคู่สุดท้ายแล้วนะครับก็ฝากตัวช่วยด้วยนะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้ สอง เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า สอง เก้า สี่ สี่ครับมีดีอยู่ในสายครับมีมากกว่าที่ท่านคิดนะครับมวยหูโอเล่นะครับเชิญพิสูจน์ศรัทธานะครับมีตัวตนจริงภาคเองนะครับนะครับภาคเองเวทีเดินทางไปเวทีครับเล่นมวยเป็นอาชีพนะครับประจำนะครับเช็คได้นะครับเช็คได้ที่โปรไฟล์หรือว่าเช็คได้ที่ Facebook ได้หมดนะครับกดติดตามด้วยนะครับเพจของผมชมรมคนรักมวยหูโอเล่กมแปดครับผู้ติดตามก็จะ สองพัน ท่านนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยส่วน YouTube ของผมก็ หนึ่งพัน กว่าท่านนะครับก็ขอแรงใจจากพี่น้องฝัดหมัดมวยนะครับหมัดมวยช่องเจ็ดสีด้วยคนที่ชื่นชอบนะครับกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอาคู่เอกครับเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดนะครับระหว่างฝ่ายแดงครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุดหรือว่าเจ้าไอเดอะแมทนะครับก็อยู่กับพี่เดียเกียรติเพชรนะครับก็ซ้อมที่ราชามวยไทยนะครับที่น่าจะเป็นสาย ย้ายย้ายหรือเปล่านะครับสมัยก่อนนี่ซ้อมอยู่สายใหม่นะครับราชามวยไทยเนี่ยนะครับก็เป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของช่องเจ็ดนะครับก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวเป็นมวยฝีมือนะครับขวางหมัดศอกครบเครื่องนะครับช่วงหลังก็ถือว่าใช้ได้อยู่ชนะสองคมบางกอกรายนชนะแสงตะวันสอพราชชนะธนัญชัยครับชนะมงคลแก้วนะครับถือว่า ช่วงหลังฟอร์มสดนะครับน้ำเงินนี่ก็นักรบครับแฟร์เท็กซ์นะครับหรือว่าแก่นสวนสศิปภายิมครับช่วงหลังก็ถือว่าเป็นนักมวยที่แข็งแรงนะครับรูปร่างดีโง่เฮงประเภทปั้มตีในมีลูกยัดไส้ครับนะแต่ว่าทรงมวยต้นๆอาจจะเป็นรองทางด้านเดอะแมทหรือว่าเหนือธรณีนิดนึงนะครับมาดูฟอร์มทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็ แพ้ศิวกรชนะรุ่งแสงตะวันชนะรุ่งแสงตะวันครับแล้วก็แพ้มาเทียสเซเว่นฟาร์มที่บุรีรัมย์ครับวันนั้นเหลือเชื่อนะครับขึ้นมาแย่งกันเล่นนะครับแล้วก็แพ้ขาดลอยวันนั้นดูว่าสภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าช่วงนั้นก็ถือว่ากลับมาใหม่ๆนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าทำร่างกายต่อยไว้ไฟสองไฟแล้วนะครับร่างกายเริ่มเข้าที่นะครับมวยรูปร่างดีครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาแล้วก็
เล่เพิ่นจะฟัง
เป็นมวยขวาแล้วก็แข็งแรงปั้มตีในเหนียวเลยนะครับเทียบฟอร์มกันเหนือธรณีก็ดูว่าต้นๆอาจจะดูได้เปรียบจริงนะครับนะต้นๆอาจจะดูได้เปรียบฝีมือหมัดศอกคมนะครับเผลอๆโดนหมัดโดนศอกข้อหล่นได้เป็นมวยคนจัดนะครับเข้าไปก่อนครับนะจะชนะทางด้านเจ้านักรบนะครับแฟร์เท็กนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่เหนือธรณีครับครบเครื่องฝีมือบรรยากาศที่มุมดีนะครับนะครบเครื่องหลากหลายแล้วบรรยากาศที่มุมประเภทตั้งรับรอโต้นะครับไม่มีกองเชียร์ครับแต่บรรยากาศคนที่อยู่มุมจะดีกว่าทางด้านนักรบนะครับนักรบก็จะเดินเข้าหาปั้มตีเสียเปรียบบรรยากาศนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุดนะครับก็ มาวิเคราะห์วิจารณ์สี่คู่แล้วจากผมมวยหูเลขกมแปดนะครับมาละฝากมวยรักมวยชอบประจำวันอาทิตย์ที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนคลับเลยนะครับก็ชอบไปที่ชาลีห้างทองเมเดียวครับจะชนะเพชรพิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับนะแล้วก็อีกคู่ครับชอบไปที่เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุดครับมวยคนจัดบรรยากาศที่มุมดีกว่านะครับนะจะชนะทางด้านเจ้า นักรบแฟร์เท็กซ์นะครับนี่คือมวยรักมวยชอบจากผมมวยหูโอเร่กมแปดครับฝากไว้ด้วยสองตัวนะครับชาลีห้างทองเมเดลหนึ่งตัวแล้วก็เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุดหนึ่งตัวนะครับเป็นมวยรักมวยชอบก็ วันนี้นะครับผมก็มาลง YouTube ไว้ล่วงหน้า สองสาม วันถึงวันอาจมีการเปลี่ยนแปลงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมครับฝากกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยผมจะได้มีกำลังใจมานั่งวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าให้แฟนคลับหมัดมวยนะครับวันนี้ผมมวยหูก็ได้กมแปดต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ